โอ้สวัสดีครับป๋า
เอาอีกแล้วเหรอวุฒิ
เจออีกแล้วป๋าสวัสดีครับวันนี้มา สนใจเนี่ยลูกซอง กำลังมาแรง กำลังมาแรง เลยมาอ้อนป๋าหน่อย <laughs> ป๋าบอกเอาอีกแล้ว
เราไม่มีอะไรให้เลยลูกซอง
<laughs>
ลูกซองก็ ปืนเก่า
โอ้โห ป๋า ตกลง
ๆตัวนี้รู้สึกว่าเป็น
ไปค้านป่าวะ
สเปนนะสเปน มีลายให้เป็นสเปนอยู่
ว้าว ตัวแรกนะครับตัวแรก
ของสเปน
อันนี้ อันนี้ขนาดกระสุนเท่าไหร่ป๋าลูกซองทั่วไปป่ะครับ
12เบอร์12
12เกรดทั่วไปหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
อีกยอ โอ้โห ตัวนี้ นี่แหละที่เราต้องการ
ตัวนี้มันยี่ห้อสตาร์หรืออะไรเนี่ย รู้สึกว่าเป็นของสเปน แกะลายดูลายเนี่ย
โอ้สวย สุดๆมันไม่เหมือนของที่ผมเคยเห็นนะไอ
เห็นไหมลาย
ของไทยมันจะมีนกใช่ปะ
นี่มันทองคำนะ เนี่ยมันทองคำ
ไหม ทองคำ
ใช่ เขาจะติดไว้เลยมันทองคำ เห็นไหมเขาจะมีลายนี่มันจะมีลาย
โอ้โห
เห็นไหม ไอ
สวย ครับ
อันนี้มีสองไก
ไหนอ่ะ
มีสองไกนี่ ไกก็จะมีสองไก เป็นสองไก
อ๋อสองไกล
ซ้ายแล้วขวา นะ
ครับ
แล้วก็
มีล็อกนะมีอะไรนะ
safe
ห้ามไกล
มี safe อย่างนี้นะ
โอ้โหที่ปืนเราสมัยใหม่เลียนแบบปะเนี่ย
แล้วตอนนี้เรียกเป็นหางปลา เราต้องหักนี้
อื้อหือ
พอหักแล้วปึ้ง
ปึ้งแล้วมันก็เด้งออกใช่ปะ
ลูกเข้าดิเจ็คมันจะใส่ลูกนี้ไปปึ๊บปึ๊บ พอยิงตุ้มตุ้ม หนึ่งสองพอเมื่อเราใส่กระสุนไปแล้ว
อ่า
เราปิดเราต้องกดตัวนี้
อ๋อ
กดตัวนี้ปุ๊บ มันจะยิงได้เลย
ยิงได้เลย
ยิงตุ้ม ซ้ายขวา
โอ้โห
ตุ้มตุ้ม
ซ้ายขวาเลย อือหือ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น เนี่ยลายจะอยู่เนี่ย สตาร์หรือเปล่า
เนื้อสวยชอบ โอ้โหได้แบบ
งั้นเดิมๆเราไม่ยุ่งกับมันเลยนะเราแค่น้ำมันลูกเราเก็บ
นี่กทอยู่เนี่ยปะ
ใช่ใช่เดิม
เฮ้ย
สมัยก่อน
ดังก็เปลี่ยนไม่ได้ดิ
ไม่ได้
งานเข้าละ อันนี้เพิ่งเคยเห็นได้เขาสลักกับไม้เนี่ยปะ
ไม่เขารุ่นก่อนเขาตีอย่างนี้เลย
อ๋อตีงี้เลย
เขาตีอย่างนี้เลยแล้วทออยู่นี้เลยแล้วก็จะมีเลขปืน
วันนี้
เลขปืนรู้สึกว่าเขาจะอยู่ในตัวด้ามแบบนี้
อันนะถอดได้เลยอีก
ใช่
โคตรสวยป่ะเนี่ย
คือถอดนี้แล้วถอดอันนี้นะแล้วหักคอ
ครับ อืม เฮ้ย ทำงี้ได้ด้วยเหรอ
มือมันเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อแล้วก็ใส่กระเป๋าไป
ใช่
แล้วก็ประกอบที่นู่นใช่ปะ
ใช่
สุดยอดอะสุดยอดอะป๋าหลังจากที่ ถอดประกอบแล้วเป็นเงี้ยป๋า
ใช่
โอ้ ที่ผมเคยเห็นลูกซองไทยมันทำไม่ได้แบบนี้อะป๋า ถูกไหม ที่มันมีนกอยู่ข้างบนใช่ป่ะ <laughs> ของตาผมอะ ที่มีนกนกสองตัว
นกนอก ไม่นกนอก ตัวนี้มันนกในใช้ระบบหางปลา
นี่โอ้ หางปลา
นะเขารู้ว่าตอนใส่ใช่ไหม
ตอนใส่อะ นี่ผมชอบตอนประกอบด้านเนี่ย โอ้มันง่าย ไอ้ที่ปืนรุ่นใหม่มันเอาไปเลียนแบบเงี้ยป๋าผมรู้ละใช่ไหมป๋า อ๋อแต่ว่า ส่วนใหญ่มันเป็นขึ้นไอ้บนล่างเนาะ
เนี่ย แล้วเนี่ย กดตรงนี้ลูกล็อกนะ
โอ้ย สุดๆครับวันนี้ก็
แต่ตัวนี้เป็นของสเปน
สเปนครับสเปน
สเปนก็ เป็นร้อยครับ เป็นร้อยปีเนี่ย
อันนี้นะ
เลยล็อกไม่อยู่
ไม่สวยฟ้าสวย โอ้โหสุดยอดสวยครับ มีให้ดูแบบใกล้ๆเนาะมีไม้เนี่ยต้องแข็งแรงมากเลยเนี่ยเขาถึงประทับตา กทไปได้อะตรงนี้ โหนี่ลายฉลุยังดี
แต่ตัวนี้ไม่มีลาย แต่ตัวนี้เป็นของเบลเยียม
เยี่ยมก็ขึ้นชื่อกว่าใช่ปะ โอ้โหป๋าให้ดูสองกระบอกเขานี้เฮ้ย เหมือนจะยาวกว่าไหมเนี่ย
ยาวกว่ายาวกว่า
นั่นไง โอ้นี่มันเงากว่าป๋า ตระกูลเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่คนอันนี้เบลเยียม
ทองอยู่ตรงนี้เหรอ
ทองคำพวกนี้จะเป็นทองคำ
ทองคำหมดเลยเหรอ
ใช่เขาจะทำฝังคำตู้นี้พวกเนี้ยเขาจะมีร้านค้าที่สมัยก่อนเขาร้านค้าเขาสั่งมาเลยอย่างอันเนี้ยมันเป็นปืนที่ปืนสี่พญามันเขาสั่งเข้ามา เนี่ยมันจะยาวกว่าเห็นไหมเห็นไหม
เออ หน่อยหน่อยนึง
นะ
อ๋อโอเค เพราะปืนนี่ ใกล้เคียงกันเนอะป๋าเนาะ
ใกล้เคียงกัน
อ๋อ
อย่างนี้อันนี้จะ30เนี่ยก็32อะไรเงี้ย
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงก็ถือว่า เดินอ้วกแล้ว
ถึงว่าป๋ามี อะไรนะ เออเหมือนหลักการเดียวกันเลย
เหมือนกัน
สองไกลเหมือนกัน
เพราะว่าพอฝรั่งเนี่ยเขาปืนพวกเนี้ยพอเขาไม่ยิงเขาจะสะพายอย่างเงี้ย สะพายเดิน
อ๋อสบายเดินอย่างนี้เหรอป๋า
ไปเลยเขาจะเดินไปเลย
ถึงว่าที่เขายิงนกยิงอะไรเงี้ยนะ โอ้โห
แล้วนี่เป็นของเบลเยียม
ที่สเปนแต่มัน
เหมือนกัน
ใกล้เคียงเลยป๋านะ
ใกล้เคียงกัน
ดูดิ คอทออยู่ตรงนี้เหมือนกันเลย อ๋อนี่มีที่แนบแก้มด้วย
นี่เป็นที่วางแก้ม
อ๋อ ถูกใจอะป๋า
เนี่ยอันนี้จะ
ถูกใจใช่เลย
safe อยู่นะ ไม่ลั่นต้องกดตรงนี้ ดันขึ้น บ้าง
ปังอ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้โห ใครมาหาเรื่องป๋าเนี่ยโดนแน่นอน เจอเข้าไป
เบอร์12ไม่ใช่เบอร์12
เบอร์12เฮ้ยน้ำหนักก็ไม่ถือว่าหนักมากนะป๋าเนาะ
ไม่หนักมากไม่หนักเหมือนกับปืนปัจจุบัน
เออ เดินเป็นตันหนักกว่าอีก
วุฒ ลองจับคออย่างนี้เด็ปืนถือปืนถืออย่างนี้วุฒ
อ๋อ
ถือถ้าอันเนี้ยกระทบตรงเอวไว้
นี่เหรอ
เดินเงี้ย
อืม
เห็นป่ะ
เออ
คอตรงเนี้ยมันคอเนี้ยมันจะเล็ก มือคนเราเนี่ยจะจับ
อ๋อ
แข็งแรงเลย
อืม เหมือนเบนเยียมจะใหญ่กว่าหน่อยอะป่ะ
ไม่ใหญ่
ด้ามนะ
มันจำดิ มันจะยาวกันนิดนึง
อืมเดี๋ยวดู
คือตัวเนี้ยมันอาจจะมีนั่นก็คือเสียมาคือมีที่รองแก้ม
ครับ
ถูกไหมมันก็เลยแบบดูเป็น ดูมันจะใหญ่กว่าแต่ความจริงไม่ ปืนพวกนี้มันจะเท่ากันหมดค่อนข้าง เห็นไหมนะ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมเห็นป่ะ เดี๋ยวอยู่ในมือแล้วมันจะโอเคอ่ะเท่ากัน
เหมือนกับบอกนี่เข้ามือกว่า
แพงกว่าไง
เดี๋ยวรู้เนี่ยว่า เออก็บอก
คือ ที่ผมปล่อยให้มันอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าสนิมมันไม่ไปแล้ว
เอาป๋า
เนี่ยมันเต็มที่มันแล้วสุดแล้วคือปืนพวกเนี้ยถ้าเราทิ้งแบบสนิมไม่ให้มัน
ครับ
เคลื่อนแล้วนะเนี่ยสนิมมันกินไม่ คือมันไม่มีกินมากกว่านี้แล้วไง
หมดละ โอ้โห
หมดสภาพของสนิม
อืม ลำกล้องยังเงาวับวับเหลือป่านะสุดยอดอ่ะ
ตัวนี้เรา
เงาไหมป๋า น่าจะเงาอยู่นะ
เพราะล่าสุดผมที่ทำผลงานผมก็ทำแล้วก็ ตอนเก็บผมก็ปิดจุก
อ๋อปิดจุกอย่างดีเลย
แล้วเอาพลาสติกหุ้มไว้ไม่ให้แมลงเข้า
ครับ อืมอืม
แต่อันเนี้ยมันจะมีลายน้อยกว่าพวกสเปนเพราะว่าของเบลเยียมเนี่ยเขา ปืนต่อสู้
ครับ
พวกนี้พวกทหารเขาสู้แต่เป็นไอเนี้ยมันปืน แบบลายน้อยอ่ะและอันเนี้ยเขาจะมีพิมพ์ไว้เลยว่า สามารถยิงลูกโดดได้ซื้อไอ โดยปืนสี่พยานคนสั่งเข้ามา
เพื่อสี่พยา
ใช่ใช่ใช่
สี่พยาสโต
ถูก
โอ้โหนี่สวยเนี่ย ปืนแฝด อื้อหือ สุดยอด เดียวก็รู้เรื่องแล้วป่านะ
เขาคือปืนพวกนี้ปืนเขาหวังผลอยู่แล้วไง เขาถึงทำให้ยาวกว่าปืนปกติไงอย่างสมมติว่าปืนในพวกเรมตัน8.0ในดาวแค่นี้
แล้วมัน อ่า
20 10 20อย่างนี้
ครับ
10 20อย่างนี้แต่นี่มัน30ไง
ครับ อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความการยิงที่หวังผลมากคือลูกยิ่งลูกซองยิ่งยาวยิ่งหวังผลมากกว่า
อืม
ก็เหมือนลูกกดอ่ะลูกกดทำไมคุณใช้ชากั้ว ไอ้นี่มันยาวกว่า
อืมนี่เข้าเข็มขัดผมเลยเนี่ย กิ๊กกิ๊ก มีครบมีหูก็วินครบ
ใช่
โอ้โห
นี่ก็มีของมีก็มีหมด
อืม นี่แกะได้เหมือนกันใช่ไหมป๋า
ได้เหมือนเดิม
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนกัน
เหมือนสเปนเลย
ทรงเดียวกันทรงเดียวกัน
เออเนาะ
ต้องแกะด้วยเหรอ
มันต้องแกะมันแกะมา เหมือนตรงสเปนเลยอ่ะสุดยอด
ทรงเดียวกัน
เอาดูปืนยาวกันวันนี้ น้ำหนัก
คอมันอะคอมันอะอยู่ที่คอ คอคือตรงนี้
เออ ใช่
คุณสามารถจะยิงมือเดียวก็ได้เห็นไหมเห็นเมื่อกี้พูดจับมายิงมือเดียว
อืมนี่ไงเนี่ย ได้
ถูกไหม
ได้เหมือนปืนสั้นป่านะอันเนี้ยเออแปลกเว้ย
ยิงมือเดียวใช่ไหม
นี่ใช่ ตุ้มตุ้มอย่างนี้ได้เลยป่ะ
อืม
ตอนแรกคิดว่ามันจะหนักครับป่ะเออ
อย่างนี้นะ
ไม่หนักเว้ย
หนักไม่ได้ใครจะไปลากไปยิงไงถูกไหม
อืมใช่
เข้าป่าอะไรพวกนี้
เออป่าเนี่ย รุ่นใหม่มีขายไหมไม่มีนะป่ายากเนาะ
รุ่นใหม่มีของซีซั่นตั้งแต่สั้นแค่นี้ แล้วหนักคอนี่ใหญ่
ใช่เห็นอะไอ้พวกปืนตุรกีป่ะเนาะไม่สวยเนาะ
สวย
ส่วนใหญ่จะมีบนล่างอย่างงี้สวยกว่า
ถ้าบนล่างจะเป็นคนละทรง
คนละทรงกว่าเนาะ
คนละทรง บนล่างเราเมื่อก่อนเรามีเราก็ไม่ค่อยชอบไง
ผมก็ไม่ชอบผมชอบแฝด
มันเป็นเป้าบินมันเราเลย ขายดีกว่าไม่เอาไว้
ชอบแฝดเงี้ยสวย
อย่างนี้เขาเรียกฝ่ายขนาน
โอ้โห สวยจริง อืม สุดๆเหมือนเบลเยียมจะเข้ามือกว่านะหมา
ใช่มันเยี่ยมมันรู้สึกว่าจะแต่มันยาวกว่าไงยาวกว่าเบากว่าไม่เบากว่าหรอกวุฒิ
อ่า
ความเบาน้ำหนักหนักเท่ากันอันนี้อาจจะหนักกว่านิดนึงเพราะว่ามันยาวกว่า
อ่า ยากกว่านิดนึง
อ่า
โอเค
ตรงนี้เขาจะเขียนว่า ห้างอะไรนะ
ศรีพยา
ศรีพยาเขามีคนเอาเข้ามาขาย เนี่ย ตรงเนี้ย
ครับ ศรีพยาสโต
เขาศรีพยาเขาเมื่อก่อนศรีพยาเป็นผู้แทนจำหน่ายผู้เดียว
อ๋อของ
ใช่
ปืนตัวนี้
ใช่ พวกลูกซองพวกนี้
ครับ
ตัวนี้เขาก็มีนี่นะนี่ดูเลยคล้ายๆเนี่ย
นะ
นี่ตัวอะไรหมีหรืออะไร หมีหรือวัวหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ คล้ายๆสิงโตป่ะ
ตัว
คล้ายๆคล้าย
นี่เป็นทองคำเขาทำฝังเหมือนกันนะเหมือนไอ้ตัวนี้ก็ทำทองคำฝังเข้าไปเลยเนี่ย
ๆทองคำเลยป่ะ
ทองคำคือสมัยก่อนเนี่ย พวก เมืองนอกเขาใช้อย่างนี้ไง
อืม
ตัวนี้มีลายนี่หน่อยแล้วมี เป็นรูปสัตว์รูปอะไรเนี่ยใส่เข้าไป ไม่ได้รู้ว่าปืนตัวนี้มันพิชิตอะไรยิงอะไร
อ๋อเหมือนกันเลยก็บอกนี้ สุด
เนี่ยตัวเนี่ยสิงโตเห็นไหม
ๆใช่สิงโตป่ะ
นี่สิงโตเห็นไหมตาสิงโตมาก่อนเขาจะบอกเลยว่า ตาสิงโต
ครับ
เนี่ยนี่ตาสิงโตเห็นไหม ตาสิงโตเนี่ยให้บอกเลย
ใช่ป่ะ
ตาสิงโตเนี่ยคือเบลเยียม
ครับ
แต่ตัวของ
สเปนเหรอ
สเปนเนี่ยมันก็จะไม่มีตา มันก็จะไปมีเป็นเล่นลายอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยตู้รูปอะไรอะ
อืม มองไม่ออกป่ะมันแรงวะ
รูปนกเป็ดนกอะไรเขาเนี่ย
อ่า
ฮะ พวกนี้มันเป็นยิงนกเป็ดนะ
ครับ
มันสวยอย่างคือมันมีลายนะ
ราชลูนะป่ะนะ
ลายแกะไม่ฉลุ
อืม เออแกะ
ทะลุเนี่ย
เฮ้ยสุดยอด
อยู่จะซื้อไปให้พ่อตา
อืม ขอบอกเลยสุดยอดสุดยอด ครับ โอเคผมครับป๋า โอ้ผมครับป๋าที่เอาปืนมาให้ดูวันนี้ ปืนมีเยอะครับมีเยอะ <laughs> เอาบอกว่าอะไรมึงเนี่ย
ไม่มีแล้วเหลือสองตัวแล้วครับ
นี่ครับ
มันหมดแล้ว คือพวกนี้อยู่ที่เก็บอ่ะคือถ้าเราเก็บดีนะพวกนี้มัน
ครับ
พวกนี้พวกแมงเมิมเข้าเราก็เก็บมันดีหาซองใส่หาหนังติ๊กรัดให้มันก็
ครับ อืม สุดยอดป๋า อือหือ
เก็บไว้ให้ดีมันก็ไม่มีอะไร
ครับเนี่ยป๋าเก็บไว้อย่างดีเลยครับ
เออกี่ร้อยปีมันก็ยังโอเค ถ้าเราเก็บดีอย่างไม่ต้องห่วง
ครับ
แมงเมิงเข้าไปทำรังไม่ได้
ใช่ป๋าสุดยอด
เฮ้ยดังเป๊ะ
เป๊ะเลย ยาวถูกยาวได้ใจมากป๋าเนี่ย
ยังไม่ลงนี่เลย
ฮะ
เอาไม่เห็นหรอก